เรียบร้อยเลยเฮ้ยโทษพี่
อ้าวใช่อ้าวอ้าวอ้าว
โทษโทษ
ขี่ออกทริปได้สบายใช่ไหมครับ
ยาวๆเลยพี่
อ๋อขี่เข้าป่ายาวๆเลย
ใช่ เข้าป่ายาวๆเลย
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับเดี๋ยววันนี้พามาดูเอ่อ Gs แปดร้อย ทำอะไรบ้างครับพี่
นี่มีเช็คใหญ่ครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรอง แล้วก็วัดกำลังอัดครับผม ล้าง ล้างลิ้น ล้างกรองอากาศ แล้วก็ เปลี่ยนกรองอากาศใหม่ครับ
ทั้งหมดนี้คืออยู่ในเช็คใหญ่หมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
นี่กำลังทำอะไรครับ
ถอดหัวเทียนวัดกำลังอัดครับ แบตเหรอ โอ้ ตาย โอ้ เรียบร้อยเลยเฮ้ยโทษพี่โทษโทษ
อ้าวใช่อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยเดี๋ยว ชาร์จแบตก่อน ชาร์จแบตก่อน เมื่อกี้
เออมันดูไงมันดูไง
กำลังกำลังจะวัดกำลังอัดเนี่ยตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วงมันโหลดลงอ่ะเห็นป่ะ
อืมอืม
สี่สิบ แล้วขึ้นไปหกสิบ แล้วขึ้นไปแปดสิบ แล้วก็ร้อย
อ่ะแล้วเราดูไงมันเสื่อมไม่เสื่อม
อ่าเมื่อกี้คือเมื่อวานผมชาร์จแล้วแล้วก็มาวัดกำลังอัดอีกรอบสองรอบแบตมันหมดเลย เสื่อมแล้ว ใช่ครับมันเก็บไฟไม่อยู่ต้องต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะพี่
อืมแล้วแบบมันต้องเปลี่ยนทุกๆกี่ปี
อืม ปีสองปีเลยพี่แล้วแต่ใช่ครับแล้วแต่มันจะไปเร็วหรือว่าไปช้าบางครั้งก็อาจจะเกี่ยวกับพวกแผ่นชาร์จมัดไฟอะไรพวกเนี้ย ถ้ามัดไฟไหม้มันก็ไปเร็วอะพี่ก็ต้องเปลี่ยน
ดูตอนนี้ก็
ต้องรอครับใช่ต้องรอ
ตอนนี้อะไรเท่าไหร่ละ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่พี่
โอ้ยอีกพักหนึ่ง
ใช่ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวมาดูกัน
ได้
สูบแรกดีไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมาดูสูบสอง
สูบสอง โอเคปกติเท่ากันเลย
เท่า เท่ากันครับ
แจ๋วเลยนะช่าง
ต่อไปใส่หัวเทียน หัวเทียนเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เป็น เอ็น จี เค Iridium
ถือว่าดีไหมก็โอเคอยู่
ดีระดับหนึ่งนะครับ
อืม พูดเลย
อันนี้เป็นหัวเทียนใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้อันเก่า
ไหน
อันเก่าซึ่งมันเสื่อมสภาพแล้ว มันดำมากเลย
อืม
ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อยู่ในเช็คใหญ่
โอเค
ถ้ามันดำมากก็สมควรเปลี่ยน
ดำเพราะอะไรแบบการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ระยะยาว
อืม แบบนี้ควรเปลี่ยนได้แล้วป่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้วัดกำลังอัดมันก็ไปอีกแล้ว เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เมื่อกี้ชาร์จไป แปดสิบ ร้อยก็คือเต็มแล้ว แล้วก็วัดกำลังอัดสูบหนึ่งสูบสอง ก็ล่วงมาเหลือ ยี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเสื่อมแล้ว
นี่ดูนะครับสภาพกองของคันนี้ก็ <coughs> เอาเรื่อง ดูครับดู แบบ
วางลงเม็ดทรายเต็มเลย
นี่ นี่
นะ วางลงครั้งเดียวเม็ดทรายเพียบเลย
นี่แต่ทราย
ใช่
รู้เลยครับว่ารถคันนี้อยู่ภาคใต้ วิ่งทรายวิ่งทะเลบ่อย ดูสภาพกองนะเดี๋ยวมีพี่พัดไปเป็นคนไปเอา ในกองมีแต่ทรายใส่ไม่ได้แล้ว เซฟมากครับคนนี้ นานอยู่เหมือนกันนะ
โอเคเย็นแล้ว
มาได้มาแล้วไหนดูแบตหน่อย เป็นแบตอะไรอ่ะ ยูเอชะ
น่าจะ ใช่ครับ เดี๋ยวใส่เลย
เป็นแบตโรงงานเลยป่ะ
ใช่พี่แบตใหม่เลย
มันเป็นแบตอะไรนะแบตประเภทไหนนะ
น้ำพี่ น้ำกร่น น้ำกัน
อ๋อ โอเค ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ช่างเจ สตาร์ทให้ดูแล้วกัน อ๋ แจ๋วว่ะ
ติดเลยอ่ะ
ทีเดียวติด แบตใหม่หายห่วง ขี่ออกทริปได้สบายใช่ไหมครับ
ยาวๆเลยพี่
อ๋อ ขี่เข้าป่ายาวๆเลย
ใช่เข้าป่ายาวๆเลย
ก็
การเคี่ยวที่เฟี้ยวมาก
เมื่อกี้ พี่ลุงเพิ่งลบโพสต์ไป
สวิต
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยครับลบโพสต์
จบงานแล้ว
เสร็จแล้ว
เช็คใหญ่
เช็คใหญ่เรียบร้อย